สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับในกับเกม Minecraft นั่นเอง วันนี้เราก็ทำการล็อกอินได้แล้วนะครับ คือแบบเราก็ดีใจมากเลยนะครับ เราก็ต้องต่อไปเราก็ต้องพิมพ์ว่าล็อกอินนะครับ
ทำอะไรต่อ นอกจากอาบน้ำ
แล้วก็ A1234 นะ คือก็ถือว่าง่ายแล้วนะครับ นี่นะ เย้ ดีใจด้วยนะครับ โอเคเรามาเล่นให้ดูเลยนะครับ
โอเคโอเค
โอเค เราไม่แน่ใจนะครับว่าจะเล่นอะไรได้นะ
มาก
โอเค
นะ
เล่นแล้วนะครับ มาเข้ามา เราลองหาเซิร์ฟเวอร์ เพราะว่าเราเล่นไม่เป็นนะครับ
ของเราค่ะ
เราลองหาเซิร์ฟเวอร์ที่แบบเล่น เล่นเยอะๆอะไรประมาณนี้ครับ โอเคเข้ามาแล้ว
กุมภา
เย้เสกสินรับได้4คนครับ รับ10คนเดเอ
กรกฎา กันยาตุลาพฤศจิกา เก้า เออเก้า
อะไรอ่ะ อันนี้อะไรอ่ะ
เอา 5 ล้านพอ
ทุกคน ปิดนะครับ
ดีไหม
อ๋อ นี่ไง เอาฟ้าครับ ผมชอบฟ้า สวยดี
5 ล้านปี
ไว้สีขาวเราก็ชอบนะครับ ไม่ใช่พี่ไว้นะครับ คนละไว้นะทุกคน
ไม่ดีเหรอ
เสกสินก็จะมีลักกี้ด้วยนะครับ เป็นลักกี้แบบโฟมๆนะ ประมาณนั้นนะ แล้วก็เพิ่งเข้ามาเล่นเราอาจจะตื่นเต้น เราไม่ต้อง ต่อไปเราไม่ต้องทับ register แล้วนะครับ เราต้องพิมพ์คำว่า login นะครับ อย่างนี้เพื่อน ได้ความรู้ใหม่แล้ว เฮ้ย ได้ลักกี้ว่ะทุกคน ขี่ลักกี้ ลักกี้ ได้เป็น โอ้โห ได้เป็นดาบ ของดีเลยทีเดียวทุกคน ก็สำหรับคนผู้เล่นใหม่อย่างเรานะครับ เราก็ไม่ค่อยรู้เรื่องนะ คือเล่นไม่เป็น แทบจะเล่นไม่เป็นเลยแหละ คือแบบ โอเค โอ้โห แบบไม่ค่อยเล่นไม่เป็นนะครับ แล้วก็ไม่ด้วยความที่เราไม่เคยเล่นด้วยนะ โอเคไปนะครับ โอ้โห เรานี่ เทพ อุ้ย เพื่อน อุดเตียงด้วย เพื่อนอุดเตียงด้วยอะไรอะ โอ้ย แหลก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  ความแหลกนี่เราชอบยกให้ที่หนึ่งตลอดเลยนะครับ เพราะว่ามันแหลกมากจริงๆนะ ว่าไง โอ้ ต้องกดตรงนี้นะครับ กดผิดทุกคน เราต้องกดคลิกตรงนี้ ปัดโถเอ้ย เราไม่ได้มีแค่2ทีมเอง อ่ะตาย แล้วก็เกิดใหม่ วนซ้ำๆไปอย่างนี้เหรอ ตายเกิดใหม่ ตายเกิดใหม่ <laughs> ทุกคน เฮ้ย ได้ลักกี้มา3มาเลย เรามาขุดลักกี้กันนี่ เรามาขุดกันเลยครับ ว้าว Lucky ได้3อันครับอุ้ยอุ้ยอุ้ยได้พิษได้พิษ ขอน้ำยาแก้พิษหน่อยรู้ ป้าจะตายแล้ว น้ำยาแก้พิษนะครับ ไหนวะ นมนะ นมน่าจะเป็นน้ำยาแก้พิษนะครับ แลกเอาไว้ก่อนเลย ป้องกันตัว ถ้าเกิดตายขึ้นมาจริงๆเนี่ยเราซวยเลยนะทุกคน เนี่ย เอา smudge stick มาก่อนนะครับเอาไว้ตีไก่นะ แบบพอเข้ามาเราจะได้โดนเราโจมตีนะครับ คือแบบ lucky นี่คือแบบเราจนกว่าเราจะได้เข้ามาเดี๋ยวทุกคนได้ hunger 2นะครับ hunger 2ก็ถือว่ายังน้อยไปนะครับ สู้เราไม่ได้หรอก เอาเราไม่อยู่หรอก <laughs> เนาะทุกคน คือเรา login เป็น ID เถื่อนนะครับเราก็เล่นได้แค่เซิร์ฟไทยนะเราไม่ได้เล่นได้แค่เซิร์ฟ คือเราแบบมันก็ต้องเสียใจอ่ะทุกคนถ้าเกิดใครอยากแบบ เล่นได้ทุกเซิร์ฟแบบเซิร์ฟคนอังกฤษเซิร์ฟคนไทยก็แบบ ก็ต้อง login ใช่ไหม เพชรมันจะถึงไหมวะ เพชรยังไม่ถึงนะครับเราก็เอาทองกากๆไปก่อนนะ เอารองเท้ามา รองเท้าไม่ถึงนะครับแล้วก็เอารองเท้ากากๆไปได้ไหม รองเท้ายังไม่ถึงเลยว่ะ ทุกคน เรากำลังตื่นเต้นนะครับแต่ไม่ค่อยตื่นเต้นสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่า เฮ้ย มันแจกเลยว่ะมันแจกเลยว่ะ โหมันแจกเราเลยว่ะทุกคน มาถึงมันก็แจกเลย โอ้โหมันยืนตรงกลางเลยทุกคน โอ้โหพระเจ้ามันเห็นว่าเราอุดเตียงเก่งเกินไปสินะ อุดยังไงวะ โอ้ทุกคนเราศึกษามาแล้วมันไม่เหมือนกับ Bedrock ทุกคน มันต้องต่อไปทีละบล็อกทีละบล็อกอย่างนี้เว้ย เป็นไงเรียนรู้เก่งไหมล่ะ ฮ่าฮ่าฮ่าอะ ตกตาย <laughs> ทุกคน เสียใจ <laughs> ยังพูดยังไม่ทันขาดคำตกตายแล้วทุกคน เรามาสุ่ม lucky กันดีกว่านะ ผลที่เราควรทำก่อนเลยนะครับก็คือสุ่ม lucky นะ คือแบบ ไม่ได้อะไรเลย อุ้ยได้แท่งไฟว่ะ ตอนนี้เราจังหวะนี้เราก็เก็บของไปก่อนครับ เฮ้ยน้ำยาฮิวนะครับ โอ้ลัก drop lucky ไปแล้วมันก็ชิลอยู่นะครับ โอ้ใหญ่แมงมุมนะ ขุดไปเรื่อยๆขุดไปเรื่อยๆโอ้โห คือแบบด้วยความรวยของเรานะครับโอ้ได้โอ้โหได้อะไรบ้างเนี่ย โอ้โหได้เวียนหัวนะครับ โอเคโอ้โหได้ hunger ด้วยครับ lucky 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 นะครับ lucky โคตร lucky เลยมันก็สูงกับเป็น lucky นะครับ lucky ก็คือ lucky นะ โอ้โหได้ดาบอีกแล้วทุกคน เขาบอกเลยดาบมันความชั่วร้ายมากเลยนะครับดาบมันชั่วร้ายนะ คือแบบ นี่ lucky เหรอ lucky เราชอบ lucky นะครับ lucky คนละ lucky โอ้โหปะโถ โยนทิ้งไปเถอะครับ ของไร้ประโยชน์ เฮ้ยเพื่อนทิ้งชุดเกราะ เพื่อนทิ้งชุดเกราะทุกคนเราก็ใส่ชุดเกราะของเพื่อนไปดี อ่ะ หรือกดทิ้ง เราใช้ชุดเกราะของเพื่อนนะครับไม่เป็นอะไรมั้ง โอเค ทำหน่อยครับคุณตา ถามคุณตาหน่อย โอเคเราก็ต้อง มีเหล็กอยู่นะครับเราก็น่าจะคราฟได้สักอันหนึ่ง ได้ไหม ไม่ได้จ้ะ เรามีดาบอยู่แล้วเราก็ต้องคราฟชุดเกราะหน่อย เอาชุดเกราะมาบางตัวหน่อยนะครับ โอเค หมวกไหม ก็เหลือแค่หมวก อ๋อไม่ได้อะไร ไม่มีอะไรนี่หว่า เพื่อนเราก็มีอาหารแล้วนะครับอาหารก็มีแล้วนะ จ้า โอเค ชุดเกราะเรียบร้อย อุ้ยอุ้ยอุ้ย โดนธนูยิงตายทุกคน ธนูเพื่อนไม่แน่กล้าธนูมันนะครับคือแบบลัคกี้โคตรเยอะทุกคนตั้ง15อันอ่ะ โอ้ชุดเกราะก็แพงด้วย มันยิงหาทำเพื่ออะไรเนี่ย ทุกคนเราเกิดคำถาม ใส่ชุดเกราะ อึ๊บ โอเค อึ๊บ โอเค ขอบอกเลยทุกคนเสกสินดีนะครับแต่เราอาจจะปวดหัวกับการเข้ามานิดนึงนะ ถึงมันจะดีนะครับแต่เราปวดหัวกับการเข้ากับมันมันก็คือจนกว่าจะล็อกอินได้มันก็แบบมืดค่ำนะคน ที่แบบก็ถ้าเกิดใครแบบไม่ได้เรียนออนไลน์ก็แบบ มาทำกันได้นะครับเนี่ย ได้เสกสินนะในเกมเสกสินแมปเสกสินตั้งห้า ก็ลองมาทำกันได้นะครับล็อกอินง่ายๆนะ ก็ตอนนี้เรากลายเป็นมุมล็อกอินที่ง่ายๆนะครับเพราะว่าเราเคยเล่นมาแล้วเราก็ได้เล่นไปแล้วนะเราก็แบบกลับมาได้อยู่ในมุมยากง่ายๆตอนแรกแม่งบทว่ายากแต่ตอนนี้ ง่ายแล้วครับทุกคน คือ
กัสสี่ทุ่มครึ่งแล้ว
แต่กัดกดเพิ่งเล่นตาแรกของวันเลยเนี่ยอันเนี้ย
แต่มันสี่ทุ่มครึ่งแล้ว
แต่ก็จะเล่นให้จบอะ
ถ้าเล่นจบตอนกี่ทุ่ม
ไม่รู้
ถ้ามันจะจบตอนไหน
เสกสินมีแค่2ทีมอ่ะพี่ฟุก
มันจะจบตอนไหนล่ะ
เพราะว่าการเล่นไม่เป็น เขาก็ไม่รู้มันคาดกับไม่คาดคิด อ๋อทุกคน
พี่ให้เวลาถึงสี่ทุ่ม
ขาดจุดเกาะ
สี่ทุ่ม40
โอเค
ถ้ายังไม่จบพี่จะปิด เลย
ชิป โอเคทุกคนไปเราไปลุยกันต่อ เพื่อน โอ้โห
มีเสียงดังด้วย
เราต้องวางขี้ขุดก่อนนะวะทุกคน ที่ขุดนะครับแล้วก็ เราต้องการอะไรต่อนะบล็อกนะ ต่อบล็อกไปเลย ต่อไปเลยนะครับต่อไปเลยนะกดต่อไปเรื่อยๆเลยนะ คนอื่นไม่แน่ใจนะครับบางคนอาจจะเล่นในโปรแอปโปรจาร้าน เชื่อนะครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ยน่ากลัวน่ากลัว โอ้โหโดนธนูไฟตายคือเราไม่ใช่สายต่อสู้ไงทุกคนคือประเด็นมาเรื่องนี้นี่แหละ แล้วเพื่อนเขาก็แบบไปสู้กัน แล้วแบบเราก็ประมาณว่าแบบไปขวางทางเขาอะแล้วแบบเราก็โดนอะไรประมาณนี้นะ โอเคโดนตลอดเลยอะเราอะ ขนาดกำลังตอบไปก็ยังโดนเลยทุกคน เดี๋ยวเรากิน เนื้อก่อนนะ ซื้อเนื้อมา ซื้อมาเยอะๆโอเค ชุดก่อนนะครับอันนี้ใช้เหล็กรอด อันนี้ใช้พวกอันนี้ก็ใช้ไปก่อนนะ อันนี้ก็ใช้ไปก่อนนะครับ โอ้ยเพื่อนเก็บเอาไว้ขอหน่อยนะเพื่อน เราไม่มีใช้จริงๆขอโทษ <laughs> เรามีแล้วมันก็จะใส่ไม่ได้อะ โอ้โหทุกคน เพื่อนตอนนี้มีเพื่อนคนหนึ่งอยู่ในสภาพบาตายนะครับเมื่อกี้เขาร้องเอ๊ะเอ๊ะเมื่อกี้ไม่ใช่ เขากำลัง ใช้สามเหล็กกันทั้งนั้นเลยอะใช้สามเหล็กกัน ใช้สามเหล็กอันนี้ก็ต้องใช้ทองนะครับ เราใช้เหล็กกันกว่านะ ความปลอดภัยนะเพื่อนอาจจะสุ่มได้ลัคกี้แบบมีพิษก็ได้เขาแบบ เราได้ยินเสียงตลอด สามเหล็กเนี่ยอันนี้พอจะซื้อได้นะ เดี๋ยวเราสุ่มของก่อน เพื่อนสุ่มของลัคกี้นะ สุ่มลัคกี้สุ่มลัคกี้เฮ้ยได้ที ได้ทีว่ะ ได้ทีว่ะทุกคน โอเค เอามา โอเคเรามีแล้วเรามีแล้วเราไม่ต้องซื้อ โอเคแล้วครับ โห อึ๊บ โอเค คือบอกเลย มันต้องต่อขึ้นไปทุกคน คือแบบฟิลมันไม่มีนอกจากต่อขึ้นไปแล้วนะทุกคน แบบมันเป็นตามเพื่อนนะเพื่อนเขาอยากได้อะไรเราก็ต้องทำตามเพื่อนนะ เพื่อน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  โอ้โหเฮือแตกเลย TNT 3อันโอ้โหเตรียมตัวตาย โอ้ยแหลกนะครับแหลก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 โอเคมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ก็คือ ก็ลองมาเล่นเสกสิทธิ์ดูนะครับเสกสิทธิ์ก็เป็นเซิร์ฟรักสำหรับทุกคนเลยนะ ก็อาจจะไม่ใช่ทุกคนนะครับที่ไม่มี คอมนะ ก็ลองไปดาวน์โหลด Pojav Launcher ได้นะครับ เป็นแอปนะครับไม่ผิดกฎหมายนะรองรับในไทยแน่นอน เพราะถ้าเกิดรองรับในไทยเราก็เล่นไม่ได้แหละทุกคน ก็มีคนนึงมาแจกเรานะครับ เราก็เลยเอามาใช้เล่นสักหน่อย แบบคนแบบที่เล่นแบบคอมจริงๆเขาก็เอามาแจกนะ
อีก10 นาทีมันเกินเวลามาแล้ว
เหรอ โอเคกดขุดไปกันนะครับลัคกี้ลัคกี้ โอ้เหือ โดนระเบิดตาย <laughs> อันนี้เพี้ยนจริงทุกคนโดนระเบิดตายเนี่ย เราต้องระวังเอาไว้ด้วยนะครับโดนระเบิดตาย ระวังเอาไว้นะครับโดนระเบิดตาย เราโดนไปแล้วนะ คือไม่รู้นะครับว่าใครใส่ skin ให้เรานะ แต่เราเห็นพอเราเริ่มมามันก็เป็นเลยนะ แบบเราก็งงเหมือนกันว่าใครใส่ skin มาให้เรานะ แล้วก็ช่างมันเถอะ นี่อยู่ใกล้ๆนะครับเดี๋ยวโดนระเบิดอะ โดนระเบิดเข้ามานี่ตายอีกรอบเลยนะทุกคน เอ๊ะครับผม ได้เหล็กแล้ว เดี๋ยวมาซื้อของเหล็กๆแบบ ฮะ อ๋อเวลาหมดแล้วเหรอ หรือว่าอะไร หลุดออกจากเซิร์ฟ เยี่ยมจริงๆ โอเคนั้นคลิปนี้ก็ขอจบลาไปก่อนนะครับ ขอไปนอนก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ